รับตัดเสื้อช็อปตามความต้องการของลูกค้า เสื้อช็อปมีหลายประเภท ช็อปผ้าหนา ช็อปผ้าธรรมดา ช็อปปฏิบัติงานในร่ม ช็อปปฏิบัติงานกลางแจ้ง ช็อปสำหรับงานที่ต้องโดนประกายไฟ และรูปแบบอื่นๆ ตามลักษณะการทำงานที่แตกต่างกัน ลูกค้าสามารถสั่งผลิตได้ตามฟังก์ชันการใช้งาน ช่องเสียบบัตร กระเป๋าแปะหรือเจาะ ติดแถบสะท้อนแสง แต่งสาบเสื้อ แต่งสีผ้า คอปก ข้อมือแขน ติดกระดุม ติดสแนป ติดสัญลักษณ์ความปลอดภัย ลูกค้าสามารถทำกางเกงเข้าชุดได้ พร้อมตกแต่งตามความต้องการ มีเอวยางยืด ติดแถบสะท้อนแสง กระเป๋าข้างหรือกระเป๋าหลัง สร้างอัตลักษณ์องค์กรด้วยการปักโลโก้